วัดเจ็ดยอดอารามหลวง จังหวัดเชียงใหม่
หลังนี้เรียกว่ามณฑปมุจลิน สัตตมหาสถานในสัปดาห์ที่ 6 คือพระพุทธเจ้าเสด็จไปทางทิศใต้ของต้นพระศรีมหาโพธิ์ประทับนั่งใต้ต้นจิกริมสระ มุจลินตลอด 7 วัน มีฝนตกตลอดพญานาคมุจลินแผ่พังพานกันฝนและลม ที่ด้านหน้าบัดมณฑปคือสระมุจลิน รูปแบบของมณฑปเป็นอาคารห้องสี่เหลี่ยมที่เข้าไปภายในได้ อาคารจัดเป็นงานศิลปกรรมในสมัยพระเจ้าติโลกราช สัตตมหาสถานในสัปดาห์ที่ 7 ข้อสันนิษฐานที่ 1 เชื่อว่ากู่แก้วน่าจะเป็นกู่บรรจุอัฐิพระเมกุฏิ พระมหากษัตริย์องค์สุดท้ายของอาณาจักรล้านนา ข้อสันนิษฐานที่ 2 น่าจะเป็นราชยตนะ สัตตมหาสถานในสัปดาห์ที่ 7 เพราะโดยตำแหน่งตรงตามที่กล่าวน่าจะอยู่ทิศใต้ของพระศรีมหาโพธิ์ และอยู่ด้านตะวันออก ของ สระมุจลิน ตรงตามแผนผังข้อสันนิษฐานของวิหารมหาโพธิ์ในประเทศอินเดีย
ชยตนะเป็นสถานที่พระพุทธเจ้าประทับนั่งเสวยวิมุตติ สุขใต้ต้นเกตเป็นเวลา7 วัน พ่อค้าสองคนเดินผ่านมาชื่อตปุตสะและภลิกะได้นำข้าวสัตตุปะมาถวาย พ่อค้าทั้งสองจึงได้เป็นปฐมอุปัฏฐอุบา
ทางเข้าเจดีย์เจ็ดยอดนะ เก่ามาก
ดีที่สงฆ์พระสงฆ์ท่านกำลังสวดมนต์อยู่ในวิหาร
ตรงนี้มีประตู สำหรับขึ้น แต่ว่าปิดเอาไว้นะ ไม่เปิดไม่อนุญาตให้เข้าไป ไม่ให้ขึ้นไปเนาะ นี่น่าสนใจจริงๆ
กำลังอยู่ในระหว่างบูรณะพระธาตุเจดีย์เจ็ดยอด เป็นศิลปะที่เก่าแก่เนาะ ตรงนี้เรียกว่ารัตนจงกรมเจดีย์คือสถานที่ที่พระพุทธองค์ทรงเสด็จออกจงกรมหลังจากได้แสดงกตัญญูธรรม โดยการเพ่งต้นโพเป็นเวลา7 วัน จากนั้นเสด็จออกจากกรม ระหว่างที่ประทับและโพธิบัลลังก์รวม7 วัน
บ่อน้ำเก่า เก่าแก่จริงๆเลย ตรงนี้เรียกรัตนคละเจดีย์ สัตตมหาสถานในสัปดาห์ที่ 4
สถานที่พระพุทธเจ้าประทับในเรือนแก้วซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของต้นมหาโพธิ์เพื่อพิจารณาพระอภิธรรมตลอด1 สัปดาห์เทพยดาได้นิมิตเรือนแก้วถวายแด่พระพุทธองค์เพื่อทรงพิจารณาพระธรรมเมื่อครบกำหนดแล้วจึงเกิดพระรัศมีแผ่ซ่านออกจากพระวรกาย สถานที่นี้จึงเรียกว่ารัตนคลเจดีย์พระพุทธรูปแสดงด้วยปางมารวิชัยหรือปางสมาธิ
พระเจ้าติโลกราช เจ้าติโลกราชทรงเป็นพระโอรสองค์ของพระเจ้าฝั่งแกนกษัตริย์องค์ที่ 8 แห่งราชวงศ์มังราย ทรงประสูติในปีพ.ศ. 1959 หรือค.ศ. 1416 ราชในปีพ.ศ. 1984 หรือค.ศ. 1441 ในขณะมีพระชนได้ 25 พรรษา เป็นกษัตริย์องค์ที่ 9 แห่งราชวงศ์มังราย สระน้ำ